คือตัวไหนพี่ก็แบกได้อะ พี่ไป off บ้างไหมเฮ้ย ไงดีวะเฮ้ยฟอร์เรน off อ่ะ แอนเนตไหม แต่แอนเนตมันเล่นไม่เป็นน่ะ ถามจริงทุกคนผมเล่นไม่เป็นว่ะ ตีมี่ ยอน ตีมี่ กูไม่เหลืออะไรจะเล่นแล้วอะถามจริงๆ
ไม่เหลืออะไรจะเล่นแล้วอะถามจริงๆ
แก๊กก็โดนแบน นี่รู้อะไรเนี่ยรุนเมดเหรอเอารุนเมดมาทำแปะอะไร ตีมี่และกันครับ ที่จะดูแลคิกซี่อย่างดีจะชุบให้เกิดขึ้นมาใหม่ ส่วนยอนก็ปล่อยจากไป เดี๋ยวช่วงแรกผมเลี้ยงนาคอสก่อนเดินเลี้ยงนาคอสเสร็จแล้วก็ไปเลี้ยงยอน เลี้ยงยอนกับคิกซี่ได้รวย ส่วนฟลอเรนติโน่ก็จะหวังพึ่งอะไรไม่ได้ตานี้น่าจะโดนยับฟอเรนน่าจะโดนกดเลนยับ มีหน้าปิดป้อมอย่างนั้นเหรอ skill หนึ่งคืออะไรวะ หาตดวะ ดู <laughs> สร้างแก๊สระเบิดอ่ะใช่ใช่ใช่ มาเดี๋ยวต้นเกมเดี๋ยวเลี้ยงนาคอสก่อน มานี่มานี่มานี่เอาให้หมดเอาให้หมดทุกตัวให้หมดทุกตัว
โอ้มาถึงจะเอาเลยเหรอพ่อ เอาไปเอาไหมเอาไหมจะเอาไหมจะเอาไหม
เฮ้ยเฮ้ยจะเอาไม้เลยเหรอถามจริงเฮ้ยย้อนใจเย็นเดี๋ยวมันมูลไลท์ ดุจังเลยวะ
เฮ้ยลิงมา
เป็นไงอะเป็นไงอะเป็นไงอะกูบอกแล้วเอาโดนเวทบัฟด้วยเอาเรียบร้อยเลยทีนี้
ไอ้เหี้ย สี่ตัวเลย
กูคิดถูกใช่ไหม
ฟ้าหายดิมันเวทเมื่อกี้
Sorry. It's hot in here.
ลมเลย ทาจิมันโลอยู่ทาจิมันโลอยู่ ทาจิมันโล
วิได้20 บาท
สวัสดีคุณแพทด้วยนะคะที่กดติดตามใหม่ของคุณนะครับผม ไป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 เตรียมไฟมังกรเตรียมไฟมังกร สวัสดีครับผม
ไม่ต้องห่วงกลางครับเดี๋ยวเคลียร์เองครับไปเอามังกรเลย
พี่มีฮิวพี่มีฮิวพี่มีฮิว สวยมีหน้าตายพี่ไม่ไหวแล้วนะถอยแล้วนะอเลเตอร์จับไปแล้วนะ
จะได้อยู่แล้ว
ฟอร์เรนกดสปรินหนีแล้วฟอร์เรนกดสปรินหนีแล้ว ตาบ้า ตาบ้าไม่ไหวมา ไปเอามังกรกันเถอะ มันตีอยู่เหรอวะ
เดี๋ยวดูมังกรดูฟ้าให้ก่อน
มีหน้ามันยังไม่สี่นะแต่ใกล้แล้ว
เดี๋ยวหายอีก
สี่แล้วสี่แล้วมีหน้าสี่แล้ว หนูจ๋าระวังมันเกี่ยวนะจ๊ะ เลเตอร์เลเตอร์ไม่ มามังกรก่อนมังกรก่อนมังกรมังกร
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาเลยกับมังกรจ้ะ
ใช่พี่
ลิงมาลิงมาเนาะ เฮ้ยเราได้แล้วถอยเลยถอยเลย
ห้าวจังอะ
เลเตอร์มันจะจับเลเตอร์มันจะจับให้ทอนยิง เดี๋ยวพี่ไปคุมมังกรเล็กก่อน
เอามังกรไหนก่อนพี่สองตัวนี้เอามังกร
เฮ้ยใครโดน โอ้ยมันเล่นดักฆ่าแล้ว เอาเลยเปิดเลยมันไม่มีคน มาบูตตังบูตตัง มันน่าจะมาบนแล้วแหละดูจากลายการเดินหรือไม่ก็ให้ฟาร์มเฮ้ยแดงแดงมันเพิ่งเกิดเนี่ย
มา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 เอาไหมเอาไหมเอาไหม
นี่มันอยู่ในดงนี้มันอยู่ในดงนี้
อย่าไปกลัวมันในตัวเนี้ยเล่นโคตรกากเลย
ไม่เป็นไรพี่เกิดใหม่ ตายปะมีหน้าโอ้โหตายหน่อยเฮ้อโอ้เหลือไว้ทำไม เหลือไว้ทำไมวะเหลือไว้ทำไมวะ ไว้ทำไมวะ รวยยังย้อน
เอาห้าวเหรอเอาห้าวเหรอ
เฮ้ยรวยจัดเลยว่ะ แต่ก็ทำไมไม่รวยกว่าลิงวะอ๋อลิงมันฆ่าไปสอง โอเค ต่อไปพี่ไม่เลี้ยงย้อนแล้วนะเลี้ยงย้อนแล้วนะ นานๆจะเห็นตีมี่มี
ขอชาบูมื้อหนึ่งก็พอแล้วพี่
ไม่อยากเล่นตีมี่ ตีมี่มันไม่เก่งนะเอาจริงๆมันไม่อึดด้วย ทั้งไม่อึดทั้ง ยิงดิมูนไลท์ดิ เฮ้ยมูนไลท์ฝั่งมันนี่หว่า <laughs> ไอ้นี่มั่ว
โอ้โหสปินหิน
อ๋อไอ้นี่อะไร To the Moon วะเฮ้ยไม่ใช่ To the Moon มันไอ้นี่นี่หว่า To the Moon มันไอดอนนี่หว่า เรียกว่าอะไรวะ ช่างแม่งเหอะ
นี่
เรียกยากชิบหาย อ๋อมัน Feel the Sun ไอ้สัตว์
ยังไม่กลับ
The Moon อะไรมั่ว เรียกกูมั่วแล้ว
เข้ามาเลย ขออย่างเดียวลิงอย่ามา
ลิงมาแล้วลิงมาแล้ว แปะ บุยบุย ให้ลิงมาแล้วลิงมาแล้ว ลิงมันต้องอยู่สักดงเฮ้ยไปช่วยกลางเร็วน้อง
อันติทำไมวะ
พี่อันตีเคลียร์คีไหม
กูจะตายเอา กูจะตายเอา
เฮ้ยหนูสวยค่ะ
พี่เอามังกรเล็กไหม
ได้พี่เป็นห่วงกลางเมื่อกี้ มาเปิดเลยมันไม่อยู่หรอก
An ally has been defeated.
มาบูทเงิน
ไอ้วาร์ปกลับบ้านอยู่วะเนี่ยโดนด้วย
Attack the enemy. Thorn.
จริงด้วย มาเลยมาเลย
มันไม่มีอันตินี่ ไล่ก่อน
มันไม่กล้าเข้าผมหรอก
เฮ้ยลิงมา
แค่ตัวมันยังจะเอาไม่รอดโอ้ย
เฮ้ยมันมาหาพี่ยิงเลยยิงฟรียิงไป ยิงไปน้อง
ไอ้สัตว์จะไม่ทันถอยถอยเลยนอนถอยเลย
โอ้ยดีแล้วมีฮิวแล้วสดชื่นเลยไปแล้ว ไอ้ก็ฮิวไม่ทัน ว้า กว่าจะดังปิ้งตายแล้วเพื่อนไปแล้ว เฮ้ยหรือว่าผมออกทรอยดีกว่าว่ะเอามาลดคูลดาวน์เนาะเออว่ะ
Your tower has been destroyed.
ฝากลิงไว้ก่อน
ไป เล่นบนก่อนเล่นบนก่อนเล่นบนก่อน เฮ้ยฟอร์เรนลิงไปหาตายหาแล้วอุ้ยหนู ไปกันหมดเลย
ไอชิบหายเอ้ย
แบะ เฮ้ยล่างเข้าเฮ้ยบนเฮ้ยอะไรวะ
เข้าอีก
เล่นไหนวะเนี่ย ไม่อยากหยิบแล้วติมี่อ่ะ เบะ สู้ไม่ได้ สู้ใครเขาไม่ได้เลยเฮ้ยพี่เมียนติดแล้วน้อง ไม่ต้องห่วงพี่ชุบแล้ว ชุบชีวิตตัวเอง
สู้กูเปล่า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 
แข่งทำไมอ่ะ
อุ้ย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 
สตันให้น้องสตันให้แล้ว ไม่ไหวว่ะเจอลิงอ๋อมันเจอมันต้อง
อะไรตัวเนี้ยไอ้ลิง
นี่เอามาตดโดยเฉพาะเลยนะ ยอนรวยยังเฮ้ยยอนรวยแล้วนี่หว่า
ผมรวยแล้วพี่ แต่ตายเยอะด้วย
ยังมันต้องรวยกว่านี้มันต้องแบบลูดทีแบบหาย ฮิวให้ค่ะฮิวให้สดชื่นค่ะจะได้มีแรงสู้ต่อค่ะ
พี่ยังไม่หายอีกเหรอพี่
สวยถอยเลยจ้ะ มับ
ผมจะไปรูดป้อมแล้ว
แมะ แล้วก็ไป <laughs> เออขอโทษเฮ้ยมาติดแล้วอาจีนติดแล้วน้อง
เฮ้ยระวังโดนจับนะ เรียบร้อยแล้วบ๊ายบายครับ
ไม่ต้องห่วงน้องพี่มีชุบ
เอาเลยเอาเลย
เอาเลยอยู่เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่น้อง
เอาเลยเอาเลย
ไบรท์แล้วพี่บลิงแล้วไม่ใช่ไบรท์ดิพี่อะไรเขาเรียกอะไร นั่นแหละนั่นแหละเขาเรียกนั่นแหละ ไปไปเล่นไป
ไปครับ
ย้อนรูดไปน้องรูดไปน้อง แบะ
ขอปะแป้งหน่อยนะจ๊ะ โอ้โหล่างโดน
บอกเป็นอย่างครับพวกพี่แบกเฮ้ยเฮ้ยคือเดี๋ยวทำไมหนูคิกซี่เป็นไรโดนอะไรไอฟอร์เรนรังแกเหรอ มานี่ดิ มานี่ดิ ทำอะไร ช่วยกลางเร็ว เฮ้ยอันตี10 วินะเว้ย อันตี10 วิ7 วิไม่มีล้างนะไม่มีล้าง4 วิอันตี4 วิ ไม่มีอันติมีแล้วกดแล้วแห้งแล้ว กูไม่ตายกูไม่ตายเฮ้ยกูอดทนจัดเลยว่ะ ทำไมกูอดทนงี้วะ นี่หนูคิกซี่เงินน้อยมากเลยว่ะพี่ต้องอยู่ประชิดแล้วนะเดี๋ยวพี่จะติดคิกซี่นะไม่ใช่หรอกพี่จะดูแลแบบว่า ให้การเงินกลับมาปกติ <coughs> เข้าใจไหมอายอน ไปเดินตามฟอร์เรนนู่น ออฟเลนนะเล่นกับไอ้นี่ไปเลย เฮ้ยมันยิงกระท้อนว่ะ อุ้ยหมดเลยเหรอเฮ้ยหมดดงเลยเหรอเอาฮิวไปสดชื่น อุ้ยเยอะเยอะมากๆเลย โอ้หนู เฮ้ยแล้วทำไมกูไม่กดอันติวะกูมีอันติเอ้ย ไหว เป็นไงย้อนลุกฟื้นขึ้นมาฟื้นขึ้นชีพขึ้นมาทำอะไรอ่ะ ก็ทำอะไรไม่ไหวอ่ะมันเยอะอ่ะ นาคอสเอ้ยไอ้นี่กดแข่งไอ้เหี้ยขายขำไอ้อเลเตอร์ขายขำจัดเลย หลายคนนะเล่นทารอนเยอะมากเลยนะ เฮ้ยโอ้โหไม่มีคนมาหนูถอยถอยถอยหนูถอยหนูถอยทางนู้นถอยไปเลยทางนู้นใช่ใช่ทีมเราไม่มีเยอะเยอะมาก สวยค่ะโอ้โหหนูสตันดักหน้าสวยมาก เฮ้ยเฮ้ยล่าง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 เล่นล่าง มาก็เก็บมาแล้ว เฮ้ย อะไรวะ มั่วหมดละ พูดอะไรกูพูดอะไรของกู ให้พี่พูดอะไรเมื่อกี้สวยค่ะหนู โอ้โหเฮ้ยย่างล่างล่าง เฮ้ยเดี๋ยวมันมีคนเนียนอัดเลยนะกระแทกเลยนะกระแทกเลยนะ อ้าวเวน มามีกระแทกหน้ามันมีฮิวมีฮิวไม่ต้องห่วง โอ้โหไม่เชื่อใจพี่เหรอ น้องพี่มีฮิว เชื่อใจพี่เชื่อใจพี่ ลิงมาลิงมา โอ้โหบอกเชื่อใจพี่จะเลี้ยวหนีหมดเลย <laughs> เลี้ยวหนีเลยทุกคนพี่มีชุบ พี่มีฮิวพี่มีทุกอย่างประเด็นคือเฮ้ยยอนมันทำไม assassin หรือไง <laughs> ไม่ไปสู้ตรงนี้ไม่กลัวหรือไง น้องมันอยู่นี่น้อง มันจับพี่แล้วมันจับพี่แล้วน้อง ก็พี่บอกแล้วว่าพี่ไหวน้องเอ้ยน้องเอ้ยน้องมีฮิวไหมเฮ้ย น้องมีฮิวไหมเฮ้ย นี่แน่ลาดได้หนึ่ง <laughs> ลาดได้หนึ่งตัวหมดพี่บอกแล้วว่าไม่อยากจับตีมี่แม่งเก่งเกิน จริง สามทางเอาได้เลยน้องได้เลยน้องโอ้โหน้องขอมาพี่จัดไป พี่มีฮิวน้องไม่ต้องห่วง โอ้ยเลเตอร์โดนคิกตี้ทีเดียว พี่ฮิวแล้วน้องเอ้ยพี่ชุบแล้วน้อง สามทางแล้วหนีเลยปะ ถอยปะ ถอยปะถอยปะ ถามว่าถอยปะมันบอก attack แต่บ้า
เฮ้ยเอ้ย
เห็นไหมเฮ้ย เฮ้ยน้องโหดเพราะมีตีมี่จริงๆเดี๋ยว เฮ้ยหนู ใครทำร้ายหนู เล่นตีมี่โหดจังคะไม่จริง <laughs> ไม่จริงพี่มั่ว ก็บอกแล้วว่าให้ถอยถามดีๆแล้วก็จะ attack เป็นไงตายกันหมดเสียคองปะเนี่ย เสียคองปะเนี่ย นั่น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 มาดิเดี๋ยว solo queue เดี๋ยว solo queue ไม่ต้องห่วง ออกสามเกิดเลยไหม แบบเกิดแล้วเกิดอีกอะ ดีปะ น้องว่าไง โซนไหมโซนไหม เฮ้ยนาคอสก็โยน รอ พี่มาหยอกเฉยๆทำทรงหยอกเหมือนกันเนี่ย นาคอสไปเติมเลือดก่อนไปกูเป็นห่วงมึงว่ะ เดี๋ยวมันไม่พร้อมไฟ เหมือนมึงกับกูเป็นเพื่อนกันอ่ะ มันจะฆ่าผมนะมันฆ่าผมได้คือแบบมันนี่ได้นะ มันอยู่ L เนี่ยแหละมันอยู่พวก L โอเคพี่ระวังนะคะ ตันแล้วตันแล้วน้อง ยังไม่จับนะ อันนี้อันติทาจีอันติ กดแล้วกดติดแล้วล้างแล้วน้องล้างแล้วน้อง ไหวไหวพี่ไหว
Your tower has been destroyed.
ลิงมันอยู่แถวนี้น้อง มัด yes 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 นี่แน่
Double kill.
จบปะจะจบปะหรือว่ายัง หรือว่าจะไอ้นี่ก่อน เฮ้ยเรามีฮิวมาดิก็บอกแล้ว2ฮิวอะทุบให้ตายเหอะ ทุบให้ตายเหอะ เฮ้ยใครขายของวะ สวัสดีเพื่อน ฮัลโหล เบลิกูจ้ะ
Victory!